ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของเซียนแปดริ้วนะคะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บางท่านบางคนบ่เห็นบางคนออกแล้วจังเห็นนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งนำกัน เพิ่นเปิดตัวงวดแรกนะคะ แนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่าบางครั้งกับเขาบนบางครั้งกับเขาล่าง บางครั้งกับเขาตะบน บางครั้งกับเขาตะล่างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเปิดตัวงวดแรกให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ได้แต่เบิ่งบ่ได้ซื้อคือกันกับนนทิยานนทิยาก็บ่ได้ซื้อนะคะเพราะคิดว่ามันจะมากเกินคาดพี่น้องเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เลขมาวันที่สามตุลาสองห้าหกแปดตำลาวของเซียนแปดริ้วศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าสี่ห้าหกห้าแปด แปดสี่แปดหกแปดเจ็ดเลขออกตำลาวข้างบนออกหกห้าสี่ข้างล่างออกแปดหกสุดยอดอีหลีพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่างมาตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่หก ตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะตำลาวของเซียนแปดริ้วให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับห้องน้ำรับไม่ทัน
ค่ะ หรือหรืออาจารย์จะให้นนทิยาโทรใหม่
อ่าครับครับแนแนวทางนะ เราเรา
อ๋ออาจารย์จะพูดเลยใช่ไหมคะ งวดที่ผ่านมานี่สุดยอดมากๆเลย เอฟ ซี ก็โทรมาทักไลน์มาว่าตามอาจารย์เซียนแปดริ้วให้หน่อยเข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ไม่มีใครกล้าลงทุนเพราะว่าเป็นงวดแรกได้แต่ดู
จ้าจ้า วันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมหมายความว่าไงคะอาจารย์
ไม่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 บนไม่บนกับล่างอะแต่หนักบนไว้หน่อย
ค่ะ
ครับผมมีสามตัวให้สองชุดวันนี้
อ๋อ มีสามตัวด้วย งวดที่ผ่านมาไม่มีสามตัวเนาะ
แต่เก้าเก้าหางเหมือนเดิมนะ
วันนี้ วันนี้ขออนุญาตให้ น้องนุ่นหรือพรณภาสัมภาษณ์ด้วยนะคะ อาจารย์
ครับผม
สวัสดีอาจารย์นะ
สวัสดีค่ะ รบกวน
สวัสดีครับ
ค่ะ รบกวนขออนุญาตให้พรณภาสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แนวทางตำลาวของเซียนแปดริ้วงวดวันที่หกตุลาคมสองห้าหกแปดโอเคพร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วสามตัวก่อนนะ
สามตัว
อ่าชุดแรกครับเก้าสองห้าครับ
เก้าสองห้า
ชุดที่สองเจ็ดหกสามครับ
เจ็ดหกสาม
อย่าอย่าลืมกลับตัวเต็งด้วยนะ
ค่ะ
เล่นคูณนะครับผมแล้วก็สองตัวนะ
ค่ะ สองตัว
สองตัวมีสองหก
สองหก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองสี่
สองสี่
สามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
และสุดท้ายห้าสองครับผม
ห้าสอง
อืมเล่นตามนี้เลยหนักบนนะการล่างไว้หน่อยๆครับผม
เน้นชุดไหนคะอาจารย์
อ๋อเน้นสามหางครับเน้นสามหกสามเจ็ดแล้วก็สองเก้าครับ
สามหก สามเจ็ดแล้วก็สองเก้าแล้วเลขสองเลขสามตัวล่ะคะอาจารย์
สามตัวเน้นไปชุดหนึ่งก็ เก้าสองห้า เก้าสองห้าครับ
น้องนุ่นจดทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันไหม
<laughs> หนูเขียนผิด
<laughs> เขียนผิดอ่ะเอาลอกลอกของแม่ไปเพราะว่ามือใหม่เขาจดไม่ทัน
อ่าไม่เป็นไรครับค่อยๆจด
เดี๋ยวนะคะอาจารย์เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวกลัว เอฟ ซี ว่าเอาแม่กับลูกทำไมเลขไม่เหมือนกัน <laughs> งานเข้าเลย มือใหม่ ลืมบอกว่าให้เขาจดแถวละสามมันจะเข้าใจง่าย
อืม
ลืมบอกตั้งแต่ทีแรกว่าทีแรกนนทิยาโทรไปอาจารย์ อาจารย์ไม่รับทีนี้อาจารย์โทรมา
อืม พอดีเข้าห้องน้ำมาทีครับ
ก็ก็เลยรับเลยก็เลยเลยยังไม่ทันบอกลูกว่าเวลาลอกตัวเลขนี้ต้องลอกแถวละสามคู่จะได้เข้าใจง่ายๆเขาเลยไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วก็มือใหม่ด้วย
อ๋อครับผม เออไม่เป็นไรค่อยๆทำจ้ะ
เดี๋ยวนะคะเขาลอกแป๊บหนึ่ง
ครับผม
โอเคแล้วตัวเน้นตัวเน้นน้องนุ่นน้องนุ่นวงกลมด้วยตัวเน้นคือเลขสามตัวเก้าสองห้า แล้วก็สองตัวสามหกสามเจ็ด สองเก้า จะได้เหมือนกันกับสองเก้าด้วย โอเค เดี๋ยวจะโชว์ให้ เอฟ ซี ดูเดี๋ยวจะทวนให้ดู สรุปแนวทางของเซียนแปดริ้วตำลาวงวดที่ผ่านมานี้เข้าบนเข้าล่างเข้าห้าสี่กับแปดหก
ครับผม
งวดนี้ตำลาวงวดวันที่หกตุลาคมสองห้าหกแปด อาจารย์ให้เลขสามตัวมาสองชุดเก้าสองห้า เจ็ดหกสามเน้นที่เก้าสองห้าเลขสองตัวสามารถซื้อได้บนล่างมีสองหกสองเจ็ดสองสี่ สามหกสามเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้าห้าสองทั้งหมดทั้งมวลเน้นเลขสองตัวเน้นสามหกสามเจ็ดสองเก้าตรงกันไหมคะอาจารย์
อ่าตรงกันเลยครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
อืมขอให้ เอฟ ซี ครับปังๆกันเนี่ยวันนี้เหมือนเดิมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะพอไม่เป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนแปดริ้วนะคะแนวทางตำลาวเดี๋ยวนนทิยาจะให้เปรียบเทียบของเก่าของงวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นให้นนทิยางวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองแนวทางของเพิ่นบางครั้งกับเขาทั้งบนทั้งล่างบางครั้งกับเขาตะบนบางครั้งกับเขาตะลางแต่สำหรับงวดนี้งวดวันที่หกนี่เฮามาพิจารณาซอยกันนะคะ นะคะเพิ่นก็ให้ ให้หกคู่คือเก่านะคะ แต่ว่างวดนี้พิเศษตรงที่ว่าให้ทั้งสามโตให้ทั้งสองโตนะคะ เราจะให้เปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ผลปรากฏว่าเลขเล่าออก หกห้าสี่ ข้างบนข้างล่างออกแปดหก เข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าตรงๆ สุดยอดอีหลีนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เลขสามตัวเก้าสองห้าเจ็ดหกสามนะคะ เน้นที่เก้าสองห้า สองหก สองเจ็ด สองสี่ สามหก สามเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด สองเก้า ห้าสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเน้นสามหก สามเจ็ด แล้วก็เก้า แล้วก็สองเก้านะคะ เลขสามตัวเน้นเก้าสองห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางตำลาวของเซียนแปดริ้วนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นนทิยากับผู้รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ แต่ละอาจารย์ก็เลขก็จะผ้าคล้ายๆกันนะคะ เลขมันก็มีเขามีรูดเลขก็สามารถมาคล้ายๆกันบางท่านบางคนบ่เข้าใจก็จะว่าไปลอกการบ้านบ่แม่นเด้อค่ะ เลขมันก็มีบ่กี่โตมันก็คล้ายๆกันนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ เซียนแปดริ้วตำลาวนะคะ